สวัสดีครับ พี่น้องนะครับ FC สาวน้อยสุภูสุขคนครับ เรียกว่าเป็นพ่อพ่อแม่ FC ทางช่องแซมชนะชัยลำเพลิน Official ครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องแซมชนะชัยลำเพลิน Official นะครับ บรรยากาศเช้านี้หลังจากเตยลาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ นะครับ มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าพากันอาบน้ำอาบท่าเป็นจั่งใด สวัสดีครับเตง
มักเต้นหลายกันบ่ ครับ ดีเซียมไปเอาไปโปน้ำกันต่อบัดนี้
ดีครับเตง
เรื่องเดียวเลย
วันนี้ไอ้ย่างเข้ามาเลยดิ อาจารย์แม่นเสียเสียนว่าพี่แซมมาทำไมน้ำอะไรกลับไปเลยนะ ไอ้ก็ไปอีกเป็นบ้าได้ดีวะ ตัวไอ้เนาะ น้องมานะครับ มาถ่ายคลิปน้องกันพี่น้อง บ่ได้ถ่ายหลายมื้อแล้ว
เอาเพลงใหม่มา
เป็นเดือนแล้ว
เอาเพลงใหม่สิมาเตยอีกแล้ว
เพลงใหม่เพลงไหน
แอบรักน้องนวล โอ้ นำคำนนควรและเขาคืนวันเฝ้าห่าง
สมจิตบ่
เขาช่างเสริมสวย เราคนเผาถ่านหน้าดำตัวการ คนดินถมตาเอา แอบหึง แอบหวง แอบจีบแอบควง
นอนๆ มาแบบพันนอน
เนาะเนาะ โอ้ ปังมากเลย น้องมานะ อันนี้อะไรอ่ะ เกงในเหรอ
เกงใน
อ๋อ นี่
ใส่น้อยใส่ไม่ได้หรอก
มึงก็ภาพจมูก
เบิ่งที่เบิ่งแอวมานะใส่กางเกงในแบบนี้บ่
ใส่เกินไปแล้วมันดีเด้อ
แอบรักน้องนวลกับมวลแล้วเนาะ สมจิตบ่ท่องเนาะ
เอาเอวสวยได้หรอมานะ ตัวจักบาท
บรรยากาศเช้านี้
สั่งมาหลายตัว
ฮะ
น้อง
ตัวละเหรอ
มันหลายตัว มันเป็นเซตให้อัน
แม่นบ่
อาสั่งมาให้
เอา เพลงเตยใหม่ติ เช็คซาวด์บ่มื้อแลง
โอ้ย ยังว่าฮอด ยังว่าแต่ได้ครึ่งหนึ่งหนึ่ง
บ่ได้ถึง บ่ได้แจ๊ะเหรอ
ว่าจะมาเปลี่ยนอันสั่งคนตอแหลไหม
เออ
มันจบเร็วโพด แต่มันม่วนอยู่ แต่ว่ามันอันบางมื้อมันขึ้น
เปลี่ยนแน่ไอ้บ้า <laughs> เอ้ย มืดว่าอยากตอแหลอหย่าง <laughs> อะ
ต่อไปก็สิแอบรักน้องนวล
แอบรักน้องนวลซะ
นำคำนอนควร รักเขาคืนวันเฝ้าห่าง เขาช่างเสริมสวย เราคนเผาถ่านหน้าดำตัวขาน คนดินถมตาเอา แอบหึง แอบหวง แอบจีบแอบควงเมื่อสองแถวมา
ม่วนดีล่ะเพลงนี้
ตาม
เส้นเพลงก็เห็นก็ท้องเบิ่งมันรับผิดชอบเนาะ
ฮะ เอาคือไอ้คือปักอ่ะ ไม่ใช่ติ้ง
เอาเจ้าเฮ็ดเราท้องบ่แม่นติ
เออเฮ็ดท้องว่ามันรับผิดชอบหยังเลย
ฮะ โอ้ ตายแล้วกำเวรกู
มันอารมณ์ชั่ววูบ มันบ่แม่นอันสวยรักเราบอกแล้ว
เฮ็ดท้องมันรับ บ่มันรับเล็ดอันรับผิดชอบเขาเลย
เอา อาบไปนั่นน่ะ น้ำ ฮะ
เช็ดหน้าอยู่ครับ
เอาคือส่งใหม่อยู่
อยู่วางใหม่
เอา อ้ายคือส่งเก่าบ่เซาเถอะวะ
ไม่อาบน้ำอยู่พุ้น
ใส่ใหม่
ไม่คุณอาบน้ำ
มาอยู่พุ้นได้ล่ะ อันนั้นยังเก่าอยู่
อาจารย์เมี้ยนไหม อ่ะ ย่างเข้ามาเครื่องก่อนเดี๋ยวไหม
กะน้ำบ่ไหล
พี่แซมกลับไปเลย พี่แซมกลับไปเลย น้ำไม่ไหล น้ำไม่ไหลปะนะ เอา
ก็ข้างนอกไหลอยู่
อันนี้ได้ปะ
แต่ในข้างนอกบ่ไหล
ข้างนอกก็ข้างนอกอะไรปะ
ไหลอยู่
เออ ได้อาบอยู่
แห้ง
โอ้ย โอ้ย ปังมากครับ โอ้โห
10 11 12 13
น้องมานะเช้านี้
6 นะครับ 7
แฮปปี้วันวาเลนไทน์
18 19 20
โอ้ย
แฮปปี้วันวาเลนไทน์ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ฮักแพงบักหลาเด้อแม่เด้อ ขอบคุณความฮักความแพง บักหลาบ่มีหยังตอบแทนนอกจากสร้างความสุขให้พ่อๆ แม่ๆ ให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีสมหวังกับความฮัก ความฮักเด้อครับเด้อ มีความสุขในซุมื้อนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตบักหลาเด้อครับ
ครับ พี่น้องนะครับ อวยพรบักหลา ผู้ใดพี่น้องก็อยากอวยพรให้บักหลา
มักไผชอบไผก็ให้สมหวังปรารถนาเด้อแม่เด้อ
อวยพรผ่านทางช่องแซมชนะชัย ลำเพลิน Official ก็ได้เด้อแม่เด้อนะครับ อวยพรให้บักหลา
ขอบคุณอัน
ดังๆ ปังๆ
แม่ๆ ปีหน้า บ้านพลังรักพร้อม ขอบคุณคุณยายเพิ่นพร้อมเนาะ
ปังๆ ขึ้นไป
ขอบคุณยายเพิ่นมากนะครับ
คุณยายเพิ่นให้
คุณยายเพิ่นบ่เนี่ย
คุณยายเพิ่นพร้อม
คุณยายเพิ่นก็ให้กำลังใจ
ขอบคุณคุณยายเพิ่นบ้านพลังรักนะครับ ใช่ แม่ปูแม่อึ่งนะครับ แม่กุชชี่เซอร์ไพรส์มากเลย แม่กุชชี่นะครับ โอ้ย น้ำ อันเลี้ยวไปอยู่เด้อ อันช่อดอกไม้ตา คือจะมีของน้องมานะบ่เนาะ คือซื่อๆ เด้ บ่ได้อิหยังดอก
แม่มาเซอร์ไพรส์ดีๆ เนาะ
จะว่าสั่นเนาะ บ่ได้เว้าเอาเด้อ ไอ้มันเซอร์ไพรส์อีหลี เพราะว่าปกติมันไม่ได้เซอร์ไพรส์แบบนี้นะ
แม่น ปกติมีแต่เฮามาเต้น มาเต้นมาหยังเนาะ เฮายังรู้เนาะ
มาเฮาจะฮู้ เพราะว่าอ้ายเป็นคนเฮ็ด แต่ว่าอันนี้มันก็เซอร์ไพรส์แบบนี้ มันก็จะแอบตกใจใช่ไหมล่ะ ไม่คิดไม่ฝันใช่ไหม มันมีค่าต่อที่ทุกอัน อันนี้ล่ะ เซอร์ไพรส์เบิด แม่ๆ เพิ่นแจ้งมาก็เซอร์ไพรส์ ดีใจ มีคนฮักคนแพงเนาะ ไผสิบ่ดีใจ เฮาอัน ขอบคุณความฮักความแพงที่มอบให้บักหลาเด้อ ขอบคุณอัน จักสิขอบคุณจังได๋ จักสิหาคำใดมาขอบมาคุณเนาะ มาเทียม
เพิ่นมีแต่ผู้ดีๆ ส่ำเฮา ส่ำเทวดามาโปรดเฮาน่ะเนาะ ส่ำเทวดาผู้แม่เพิ่น ผู้เพิ่น
เดี๋ยวจะฟ้าวเด้อ
ผู้เพิ่นให้ด้วยใจเพิ่นก็มีความสุข
แม่น เฮารับเฮาก็มีความสุข
เฮาก็ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ให้มาเท่าใดก็ให้เพิ่นได้กลับไปเท่านั้น
แม่น้องมานะสิเอาไปเฮ็ดกำแพงเฮือนแล้ว เดี๋ยวน้องมานะลงเซเว่นเอาไปฝากเลยครับ
ครับ ฝากไว้นำอ้ายก็ได้
จ้า
จึงจึง
จึงจึง
เช็ดหน้าก่อนพี่น้อง พากันเช็ดหน้าแล้วก็สิอาบน้ำ
อันบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้จับเงินหลายปานนี้จักเทื่อ
แซมกับท่าน ท่านได้เช็ดหน้าอยู่ เบิ่งหน้า
ชิวๆ
บรรยากาศเช้านี้
อุ๊ย หิวข้าวจัง
ก๋วยเตี๋ยวครับ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวร้อน
เออ อ้ายก็ถ่านี่แหละ ว่าสิมาอาบน้ำ พาไปกินก๋วยเตี๋ยว
ไม่รู้ว่าตอนเย็นเสียงจะเป็นยังไง เพราะฝุ่นมันเยอะมากๆ
ไปหากินยามฮ้อน
เจ็บจมูกมันตึ๊ก
น้องมานะนี่สินอนข้างอ้ายแซมครับ นอนข้างเว้นกันเบาะหนึ่ง นอนอยู่ข้างๆ กันซุมื้อ น้องนอนอยู่เบาะหลังสุด เดินทางไปด้วยกัน มื้อแลงเฮาไปชัยภูมิครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปน้องเลย ผมไข้ครับ ผมคร้านถ่ายพี่แม่ ผมเลยพักผ่อนนะ อ้ายพักผ่อนนะ เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิป ไข้แสบคอเจ็บคอ พากันแสบคอเจ็บคอเบิด หมอลำก็ได้ เบิดหนาวหมดแล้ว จั่งสิเซาเบิ่งแล้ว เปลี่ยนสลับกันเสียงแหบไป แต่ว่าน้อง
เดินเดียวดัน
บ่ไข้จัก
สวรรค์มาปั่นทั้งที
ดีอยู่ ร่างกายแข็งแรง
อะไรนะ จ้า จ้า
พออยู่ท้ายรถ
เจ๊โพด อันนั้น เบิ่งขยะตรงนี้ให้นำเด้อนี่เด้อ ก็กรรมการเพิ่นสิมาว่าเฮา
อย่าลืมเอานะไปนำ
เดี๋ยวก็ขอบคุณหลายๆ เลยครับ
เอาไปนำได้อย่างไรใส่
โอ้ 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 ย
โอ้ย อีหนวกก็มาเกิดว่ากัน โอ้ย ใส่น้ำตาลมาข่อยบ่กินเค็มตัวนี้ อีหนวกก็ใส่สั่งแต่บ่งง ยายใส่น้ำตาลมาข่อยบ่กินเค็ม อ่ะครับพี่น้องครับ
สำหรับขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวทีจากคุณแม่อุ่นเด้อ คุณแม่อุ่นไหม
ครับ
อุ่นได้ถามเนี่ย
อุ่นไหน
อุ่นอวนนะนะ
ได้ดิ
คุณแม่อุ่น เพิ่นเอาให้หน้าเวทีอุ่นอยู่นั่นล่ะ อุ่นอวนอยู่นั่นล่ะ 20 บาทเธอก็สิได้ ขอบคุณที่แม่อุ่นหลายๆ อุ่นหยัง
อุ่น
อุ่นอัว
ได้แล้วไอ้หมอดเมื่อคืน
แล้วกินเหล้าตายจากว่าเมาคึกเมาเนี่ยเถอะ
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เลยกันแล้วกันครับ ไปติด
ให้แม่ๆ มีความสุขกับการรับชมน้องมานะกับพี่แซมครับ อันในคลิปนี้เด้อ อีแม่อีพ่อเด้อ
ครับ
อยากเบิ่งคลิปกะถ่าเอาเด้อ แล้วแต่อารมณ์นักถ่ายบ่สิถ่ายเนาะ
ไข้เลยบ่ได้ถ่าย มาดิ มันสิมาถ่ายให้แม่ๆ ได้เบิ่งครับ เดี๋ยวอาบน้ำแล้ว
บางเทื่อเวลาอันอ้ายกับน้องบ่ตรงกันเนาะ
แม่น
น้องมานะบางเทื่อกันนั่นเวลาบ่ตรงกันนำอ้าย บางเทื่ออัน
จั่งได้พ้อได้อาบน้ำพ้อกันกินข้าวพ้อกันจั่งได้ถ่ายดี ลางเทื่อก็บ่ได้นำน้องไป
บ่จอกๆ แก๊กๆ ตามภาษาอ้ายน้องนี่แล้วเนาะ
แม่น อันนี้ก็สิไปหากินก๋วยเตี๋ยวต่อ เดี๋ยวสิจั่งสิถ่ายให้แม่พ่อกับแม่เบิ่งเด้อ ไปอาบน้ำก่อนครับ เดี๋ยวเช็ดหน้าเช็ดตาก่อน
บ๊ายบาย จุ๊บๆ
ครับ
เช็ดนำแน่หน้าน่ะ เอามายืมก่อนนะ สิเช็ดแป๊บเดียว
เดี๋ยวนี่ดิ
บ่ สิยืมแต่กระจก
เอานี่ดิ
ยืมแต่กระ